ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ย่างไปนำกัน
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 ย่างไปนำกัน ย่างไปนำกัน ย่างไปนำกัน
ย่างไปนำกัน
ย่างไปนำกันย่างไปนำกัน
ย่างไปนำกันย่างไปนำกัน ย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี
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 ย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมรายการย่างไปนำกัน สังฆมณฑลอุบลราชธานี คุณพ่อทองแดงแก้วประกอบพิธีกรในการนะครับประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆในสังฆมณฑลอุบลราชธานีขอทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งในไหวใน นะครับวันพุธที่สิบพฤศจิกายนคริสตศักราชสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะครับ การเดินทางของเรานะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ใกล้สิ้นสุดลงแล้วเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมก็ใกล้เข้ามาถึงแล้วดูเหมือนว่าชีวิตของเราก็ต้องนะครับผ่านพ้นวันเวลาต่างๆที่ก้าวเดินไปปีต่อปีนะครับมีความเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นในโลกของเราในสังคมของเราแม้กระทั่งในชีวิตของเราด้วยนะครับสื่อมวลชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีก็ยังอยู่เคียงข้างพี่น้องในการที่จะนะครับก้าวเดินไปด้วยกันโดยเฉพาะนะครับตามชื่อของรายการเราเลยก็คือรายการย่างไปนำกันนะครับก็คือการเดินไปด้วยกันนะครับพระศาสนาจักรโดยซีโนดนะครับในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นี้ สองพันยี่สิบสาม นี้คือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็เน้นเรื่องของการก้าวเดินไปด้วยกันครับ วันนี้มีข่าวคราวอะไรจะมาแจ้งให้กับพี่น้องได้ทราบมีอยู่สองข่าวนะครับหลักๆก็คือข่าวที่หนึ่งก็คือจะมานำเสนอเกี่ยวกับบรรยากาศการพิธีบูชาของการเสกสุสานในที่ต่างๆตามวัดในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรา นะครับในหลักในข่าวที่สองนะครับตามไฮไลท์ที่เราดูก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นการรายงานการเสกสุสานวัดในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเราในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด พี่น้องครับเราอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นการสมโภชนักบุญทั้งหลายนอกจากนั้นในวันที่สองพฤศจิกายนของทุกปีก็เป็นนะครับวันที่เราระลึกถึงบรรดาผู้ล่วงลับนะครับ และนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังฆมณฑลเราเวลานี้ก็คือมีการเสกสุสานถือเป็นนะครับประเพณีหรือว่านะครับสิ่งที่เราถือปฏิบัติเป็นธรรมเนียมของเราคริสตชนในเดือนพฤศจิกายนก็จะมีการเสกสุสานระลึกถึงดวงวิญญาณของปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาบรรพบุรุษของเราหรือคนที่เรารู้จักที่ล่วงลับไปแล้วเราถือว่าเขาได้ไปอยู่กับพระเป็นเจ้าแล้วแต่อย่างไรก็ตามการภาวนาการคิดถึงพวกเขาในคำภาวนาก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเราคริสตชนเพราะเราเชื่อว่าทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เป็นและผู้ตายจะมีวันหนึ่งที่จะเป็นวันที่เราจะได้กลับคืนชีพไปพบกับพระเป็นเจ้าแบบหน้าต่อหน้าด้วยนะครับ บรรยากาศของพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับในการเสกสุสานนะครับในวัดต่างๆของสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรามีนะครับดังนี้ในวันที่ หก พฤศจิกายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้ ก็มีหลายวัดที่มีการเสกสุสานนะครับในวัดของตนเองนะครับเริ่มต้นที่อาสนวิหารแม่พระนิรมนอุบลราชธานีของเราก็ได้จัดการนะครับเสกสุสานขึ้นนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเชื่อความศรัทธามีพี่น้องที่เป็นญาติพี่น้องของบรรดาผู้ล่วงลับเขามาร่วมภาวนาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นอกจากนั้นในวันเดียวกันก็มีวัดแม่พระถือศีลชำระบ้านเอือดน้อยก็ทำการเสกสุสานเช่นเดียวกันนะครับวัดพระวิสุทธิวงศ์บ้านหนองคูนะครับอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็ทำการเสกสุสานเช่นเดียวกัน วัดอัครเทวดามีคาแอนบ้านซ่งแย้ซึ่งเป็นวัดที่มีโบสถ์ไม้อันซีนนะครับของสังฆมณฑลอุบลราชธานีก็ทำการเสกในวันนี้ด้วย วัดแม่พระประจักษ์เมืองลูดบ้านสะพานนะครับก็ อยู่นะครับระหว่างเส้นที่เดินทางไปอำเภอกันทราละกันทลักษ์นะครับแล้วก็อำเภอกันทรารมนะครับก็จะมีวัดคาทอลิกเหล่าหนึ่งวัดก็คือวัดบ้านสะพาน นอกจากนั้นก็ยังมีวัดนักบุญเปาโลบ้านหนองรุงนะครับอยู่ที่อำเภอกันทลักษ์นะครับจังหวัดนะครับศรีสะเกษ และก็ยังมีวัดสุดท้ายที่ทำการเสกในวันที่ หก พฤศจิกายนนั่นก็คือวัดแม่พระแห่งสันติภาพบ้านหนองดินดำนะครับก็นะครับถือเป็นนะครับบรรยากาศที่นะครับเต็มไปด้วยนะครับความเชื่อความศรัทธานะครับแม้ว่านะครับอาจจะเราอาจจะจากกันเพราะความตายแต่ว่าด้วยความเชื่อของเราเรายังคงเป็นหนึ่งเดียวกันกับพี่น้องผู้ล่วงลับไม่ใช่ว่าการตายเป็นการแบ่งแยกแต่เป็นนะครับ ความเชื่อของเราที่เชื่อว่าแม้ทั้งผู้เป็นและผู้ตายเราสามารถติดต่อสัมพันธ์กันได้ด้วยการภาวนาด้วยการขอมิสซาระลึกถึงบรรดาพี่น้องของเราที่ล่วงลับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความรักและความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะครับนอกจากนั้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนก็ยังมีอีกหลายวัดเช่นเดียวกันที่มีบรรยากาศของการเสกสุสานที่พ่ออยากจะนำเสนอให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับนะครับอาจจะมีรูปผู้ใดหลุดมากกับเบิ่งเอานะครับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ เจ็ด นี้ก็มีวัดแม่พระฟาติมาบ้านนาคำนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองของเรานี่เองนะครับวัดนักบุญอาณาบ้านบัวท่านะครับ บ้านบัวท่านี้ก็อยู่อำเภอท่าช้าง อำเภอสว่างตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีวัดนักบุญอันตนบ้านดวงเจริญหรือว่าวัดกิโลห้านะครับที่เราเรียกกันอยู่เส้นจากอำเภอวารินชำราบไปที่อำเภอเดชอุดมนะครับอยู่แถวๆก่อนถึงมออุบลนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีวัดนักบุญยอแซฟบ้านเซซ่งนะครับก็ทำการเสกสุสานในวันเดียวกัน นะครับ ข้ามกระโดดไปอีกนะครับวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับฝั่งนะครับอำเภอชานุมานนะครับวัดแม่พระฟาติมานิคมแปลงสองอำเภอชานุมานก็ทำการเสกในวันเดียวกันด้วยนะครับและวัดสุดท้ายนะครับยังไม่ถึงสุดท้ายนะครับวัดรองสุดท้ายก็คือยังมีวัดแม่พระรับสารบ้านดงขี้นาคนนมารีวัดนักบุญอันนาบ้านโคกลางวัดนักบุญเปโตรและเปาโลบ้านเหล่าอ่างและวัดสาขานะครับในบริเวณด้วยก็ทำการเสกสุสานและก็นอกจากนั้นก็ยังมีนะครับการเสกศาลานะครับถือเป็นศาลาในสุสานแห่งใหม่ด้วยนะครับ และก็ยังมีวัดแม่พระแห่งสากลโลกจังหวัดยโสธรที่มีการเสกสุสาน ข้ามมาที่จังหวัดศรีสะเกษของเราก็มีนะครับวัดพระฤทัยบ้านศรีฐานนะครับและก็ยังมีวัดแม่พระเป็นที่พึ่งบ้านนนสว่างและวัดสุดท้ายที่ทำการเสกนะครับก็คือวัดนักบุญฟรังซิสน้ำยืนนะครับพี่น้องอาจจะเห็นว่าบรรยากาศนะครับแตกต่างกันนะครับนะครับสภาพของสุสานก็อาจจะแตกต่างกันแต่ว่าจุดประสงค์เดียวของการเสกสุสานก็คือการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคิดถึงบรรดาญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผมก็นะครับเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านคงมีโอกาสได้ร่วมในบรรยากาศแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็นอกจากวันเสกสุสานแล้วเราสามารถที่จะคิดถึงบรรดาพี่น้องของเราที่ล่วงลับเดินหน้าเดินทางไปก่อนหน้าเราแล้วเนี่ย ได้เสมอนะครับไม่ใช่ว่าเรารอแค่วันเสกสุสานอย่างเดียวหรือว่าเดือนพฤศจิกายนอย่างเดียวที่เป็นวันระลึกถึงเดือนที่ระลึกถึงบรรดาพี่น้องผู้ล่วงลับแต่เราสามารถคิดถึงดวงวิญญาณของนะครับปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาบุคคลที่เคยเจริญชีวิตของกับพวกเราในโลกนี้แต่ว่าท่านได้มอบคืนชีวิตของท่านให้กับพระเป็นเจ้าหรือว่าเดินท่าเดินนำหน้าพวกเราไปแล้วนะครับผ่านความตายไปแล้วนะครับเรายังคงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะเราอยู่ในสหอยู่ในนะครับความสัมพันธ์ของผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือวงเล็บนะครับภาษาเดิมของเราก็คือสหพันธ์นักบุญซึ่งมีพระศาสนจักรนะที่เราเรียกว่าบรรดานักบุญทั้งหลายที่อยู่กับพระเป็นเจ้าแล้วในเมืองสวรรค์นะครับพระศาสนจักรที่ได้รับชัยชนะแล้วนะครับผ่านนะครับอุปสรรคนะครับความท้าทายต่างๆและก็ยังมีนะครับพระศาสนจักรที่กำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้ก็คือพวกเราทุกคนที่กำลังก้าวเดินไปนะครับสู่เป้าหมายเดียวกันก็คือพระอาณาจักรของพระเจ้าแต่ว่าชีวิตปัจจุบันของเราก็อาจจะยังต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการผจญของปีศาจหรือเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเรา และพระศาสนาจักรอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพระศาสนาจักรที่กำลังอยู่ในไฟชำระนะครับที่อาจจะนะครับยังมีบาปติดวิญญาณอยู่หรือว่าอาจจะนะครับ ต้องรอคอยการชำระล้างนะครับความผิดความบกพร่องที่เขาได้เคยทำนะครับขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับอย่างไรก็ตามพวกเขาก็พระศาสนาจักรกลุ่มที่สามเนี่ยแหละที่เรานะครับคิดถึงและก็ภาวนาให้เขาก็เชิญชวนพี่น้องได้ภาวนาเพื่อดวงวิญญาณในไฟชำระด้วยเป็นการสวดภาวนาเพื่อเขาเพราะว่าเขาก็รอคำภาวนาจากพวกเราจากพระศาสนาจักรที่กำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พ่อยังย้ำเหมือนเดิมนะครับคือเรายังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะว่าเรามีความเชื่อเดียวกันในพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเรา พี่น้องนะครับนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเราที่นะครับมีการเสกสุสานนะครับแม้ว่าสภาพของนะครับโรคระบาดปัจจุบันนี้มิอาจจะทำให้เรา บางท่านก็ไม่ได้เดินทางมาร่วมในการเสกสุสานแต่เราก็สามารถสวดภาวนาและคิดถึงดวงวิญญาณของนะครับพี่น้องของเราด้วยนะครับเราไม่โทษกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็น อยู่ในบริบทของการแพร่ระบาดของโรคระบาดด้วยเพราะฉะนั้นก็นะครับเราคิดถึงพวกท่านเป็นพิเศษด้วย ครับนอกจากการเสกสุสานที่ผ่านมาในวันที่นะครับวันที่หกวันที่เจ็ดแล้วพ่อก็ยังมีประชาสัมพันธ์ของการเสกสุสานเพิ่มเติมนะครับที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านี้นะครับก็คือวันที่สิบสามวันที่สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องสามารถติดตามหรือพี่น้องที่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งอยู่ต่างประเทศที่รับชมรายการย่างไปนำกันเนี่ยก็สามารถนะครับ ติดตามนะครับการนะครับประชาสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการเสกสุสานกับพี่น้องของเราที่จะทำการเสกสุสานในวันที่สิบสามและวันที่สิบสี่พฤศจิกายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ด ในวันที่สิบสามพฤศจิกายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดนี้เองนะครับก็จะมีวัดที่ทำการเสกสุสานนะครับอยู่สามวัดนะครับ วัดที่หนึ่งก็คือวัดนักบุญเปโตรบ้านนนเพก วัดที่สองก็คือวัดนักบุญอันตนบ้านหนองแกและวัดที่สามก็คือวัดนักบุญเทเรซาบ้านโนนสแบงนะครับก็คือมีอยู่สามวัดที่จะทำการเสกในวันที่สิบสามพฤศจิกายนก็ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพี่น้องทั้งสามวัดด้วยนะครับในการที่จะเสกสุสานนะครับในการที่จะภาวนาเพื่อดวงวิญญาณของพี่น้องของเรานะครับนอกจากนั้นก็ยังมีวันที่สิบสี่พฤศจิกายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดที่จะมีการเสกสุสานนะครับเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับวัดนบุญเปาโลกลับใจบ้านนาดูนนะครับโดยวัดนี้ก็มีคุณพ่อพิเชษฐ์วงศ์อนันต์นะครับเป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสนะครับวัดพระฤทัยพระเยซูเจ้าเขมราชนะครับโดยมีคุณพ่อนราทิพย์งามบงเป็นคุณพ่อเจ้าวัดอยู่ที่นี่นะครับวัดนะครับนักบุญลูกาบ้านดอนบากนะครับก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่อยู่ในความดูแลของคุณพ่อนราทิพย์งามวงและวัดนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งวัดนี้ก็นะครับ ถ้าคิดถึงกันทรลักษ์เราก็คิดถึงนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟใช่ไหมครับแต่ว่าหน้านี้ไม่มีแล้วทุเรียนภูเขาไฟแต่ว่าเราก็ยังมีวัดคาทอลิกที่อยู่ที่นั่นนะครับมีกลุ่มพี่น้องคริสตชนที่อยู่ที่นั่นด้วยที่จะทำการเสกสุสานนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนส่วนวันและเวลาต่างๆพี่น้องก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ของสื่อมวลชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีซึ่งจะให้ข้อมูลต่างๆสำหรับพี่น้องนะครับหรือว่าพี่น้องมีข้อสงสัยอาจจะ Messenger เข้ามาในนะครับนะครับของรายการสื่อมวลชนของเราเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของพ่อนะครับก็จะ ตอบคำถามในนะครับสิ่งต่างๆที่พี่น้องได้ถามมานะครับ ครับตอนนี้ก็มีผู้รับชมนะครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับแล้วก็รายการต่างๆไปด้วยกันนะครับมีบางคนบอกว่าโอ้ ชมอยู่นะคุณพ่อแต่ว่าไม่กล้าแสดงตัวนะครับเห็นคุณพ่อพูดชื่อออกรายการนะครับอายนะครับไม่เป็นไรนะครับนะครับก็ พ่อขออ่านนิดนึงนะครับก็คือมีพี่น้องหลายท่านตอนนี้ก็มีอยู่สิบหกท่านสำหรับการรับชมรายการหย่างไปนำกันนะครับในวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ยังคงให้กำลังใจกันและกันเสมอไปพ่อเองก็ให้กำลังใจพี่น้องด้วยในการเจริญชีวิตของเรานะครับแม้ว่าเวลานี้นะครับเราต้องเจริญชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังในการเจริญชีวิตของเราด้วยบางท่านอาจจะฉีดวัคซีนครบ สองสาม เข็มแล้วนะครับบางคนก็อาจจะเข็มแรกเข็มสองแต่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราจะต้องนะครับ เจริญชีวิตในความรอบคอบในการดูแลเรื่องสุขภาพและการที่ เราได้ยินอยู่เสมอคือ social distancing ก็คือการระมัดระวังตัวเราเองมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่านะครับถึงแม้ว่าเราจะมีวัคซีนหรืออะไรแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือภูมิคุ้มกันและการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับขอให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมและก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับรายการหย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีสามารถติชมมาได้นะครับหรือนะครับนะครับต้องการที่จะนะครับให้ช่วยประชาสัมพันธ์อะไรเนี่ยบอกมาได้นะครับยินดีนะครับสำหรับสื่อมวลชนของเราวันนี้พ่อก็มีกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของการนำเสนอภาพกิจกรรมบรรยากาศของการเสกสุสานและประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเสกสุสานเพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรายการหย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี สิบ พฤศจิกายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด พบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้พี่น้องได้รับพระพรของพระเจ้าเสมอครับสวัสดีครับ
ย่างไปนำกัน สังฆมณฑลอุบลราชธานี